หนึ่งประเด็นที่สำคัญที่บ้านหนองจานสระแก้วเนี่ยนะคะคือทางกองกำลังบูรพาชี้แจงบอกว่าไม่ได้มีการยุติรังวัดที่ดินที่บ้านหนองจานแต่ว่าต้องใช้เวลาในการเข้าไปตรวจสอบทุ่นระเบิดให้ละเอียดก่อนเหลือเพียงหนึ่งแปลงนะทีนี้ถามว่าอีกยี่สิบแปลงล่ะดำเนินการเรียบร้อยหรือยังทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเสร็จเรียบร้อยเรียบไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
คือหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินอำเภออรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารค่ะเข้าไปที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงเพื่อทำการรังวัดที่ดินให้กับชาวบ้านจำนวนยี่สิบคนตามแผนงานที่เขากำหนดเอาไว้ แต่ว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำชาวบ้านนะคะเข้าไปรังวัดพื้นที่เนี่ยพบว่ามีกำลังทหารฝั่งกัมพูชาคอยซุ่มดูอยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็หวั่นว่าอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยจึงตัดสินใจยกเลิกปฏิบัติการชั่วคราวแล้วก็นำชาวบ้านเดินทางกลับออกจากพื้นที่
เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงนะครับว่าที่ดินที่ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยครับหนึ่งแปลงที่ยังไม่สามารถดำเนินการเข้าไปรังวัดไปดูพื้นที่ได้เนี่ยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดตกค้างอยู่นะครับอยู่ใกล้กับหลักเขต สี่สิบเจ็ด แจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่ดินแล้วก็ชาวบ้านได้รับทราบแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะประสานทาง อี โอ ดี นะครับเข้าไปตรวจสอบก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ
ค่ะ ใช่
ครับ
ส่วนที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านหนองจานยังคงมีประชาชนเดินทางมาจากหลายพื้นที่เพื่อให้กำลังใจทหารที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนพร้อมทั้งเอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของอุปโภคบริโภคไปสนับสนุน
ครับ
ซึ่งภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ